Redmi K50S Series นั้นอาจจะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด 200 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สเปคที่แน่นๆ ด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 และหน้าจอ refresh rate 120Hz การชาร์จที่เร็วถึง 120 วัตต์ ลุ้นเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยครับ เผยภาพล่าสุดของ iQOO 9T 5G นะครับว่าที่มือถือ gaming รุ่นล่าสุด กับดีไซน์ที่เรียกว่าสปอร์ตสุดโฉบเฉี่ยวนะ พร้อมกับความแรงของชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ แล้วก็เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วยสำหรับมือถือรุ่นนี้ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวคราวว่า Moto X30 Pro หรือ Moto Edge 30 Ultra เนี่ยจะมาพบกับกล้องความละเอียด 200 ล้านพิกเซล ขนาดที่จะใช้เซ็นเซอร์นะครับเป็นของ Samsung ด้วย ล่าสุดดูเหมือนว่าแบรนด์อื่นก็เริ่มที่จะนำตัวเอาเซ็นเซอร์กล้อง 200 ล้านพิกเซลไปใช้บ้างเหมือนกันนะครับ ในครั้งนี้ก็คือ Redmi K50 Series นั่นเอง Digital Chat Station แหล่งข่าวหลุดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงสเปคบางส่วนของโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของแบรนด์ Xiaomi รุ่นใหม่เลย โดยระบุว่าสมาร์ทโฟนที่จะเปิดตัวในฐานะเรือธงนั้น จะมาพร้อมกับสเปคที่เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ refresh rate ที่สูง 120 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 แล้วแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์กล้องนะครับความละเอียด 200 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว งานนี้เนี่ยแหล่งข่าวไม่ได้เปิดเผยชื่อรุ่นออกมาตรงๆนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนกันแน่ แต่คาดการณ์ว่าจะเป็นเจ้าตัว Redmi K50S Pro แน่นอน เดาเอานะ ก่อนหน้านี้นะครับไม่นานนักเนี่ย Xiaomi ได้ออกมาเปิดเผยโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ไปบ้างแล้ว นั่นคือ Xiaomi 12s 12s Pro และ 12s Ultra อย่างไรก็ดีนะครับรายงานทั้ง 3 รุ่นในข้างต้นเนี่ยไม่ได้วางขายนอกประเทศจีน แต่จะส่งตัว 12T แล้วก็ 12T Pro ตลาด global แทน เป็นไปได้ไหมว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นการรีแบรนด์มาจาก Redmi K50s และ K50s Pro Redmi K50s และ K50s Pro ได้ผ่านการรับรองจากงาน 3C ของประเทศจีนไปแล้ว พร้อมกับยืนยันการชาร์จที่เร็ว 120 วัตต์ จึงเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเปิดตัวภายในเดือนนี้นะครับที่มีการเปิดตัวในประเทศจีนเนาะก็มารอดูกันนะครับว่ามือถือที่มีการใช้เลนส์กล้องที่มีความละเอียดมากแบบนี้เนี่ยคุณภาพภาพจะได้ประมาณไหน เดี๋ยวมาดูกัน iQOO 9T 5G เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนนะครับที่มีการเตรียมจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยแหละล่าสุดนะครับก็ได้มีภาพและดีไซน์ของตัวเครื่องในเบื้องต้นที่ถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยด้วยสำหรับตัว iQOO 9T 5G นะครับจะมาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับด้วยตัวเครื่องเนี่ยที่มีสีขาวพาดด้วยลาย split สีแดงดำนะครับและน้ำเงิน ในส่วนด้านบนเนี่ยจะมาพร้อมกับลวดลายที่คล้ายคลึงกับ Kevlar โดยจะมีการติดตั้งชุดกล้องหลัง 3 ตัวนะครับที่จะมาพร้อมกับระยะการซูมที่ไกล สุด 20 เท่านะครับ พร้อมกับค่ารูรับแสงกว้างถึง f 1.88 อีกทั้งยังมีในเรื่องของการติดตั้งชิปเซ็ตนะครับ V1 Plus ซึ่งคาดการณ์ว่าจะเป็นชิปเซ็ตเดียวนะเดียวกันกับที่ใช้บน vivo X80 Series ซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่ถูกออกแบบมานะครับสำหรับหน่วยประมวลผลการถ่ายภาพและวิดีโอโดยเฉพาะนั่นเอง โดยในส่วนของสเปคนั้น iQOO 9T 5G นั้นจะจัดเต็มในเรื่องของหน้าจอแสดงผล Samsung E5 AMOLED ผสานกับชิปเซ็ตหน่วยประมวลผล Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ มีระบบการชาร์จที่เร็ว 120 วัตต์ ส่วนของราคาเปิดตัววางจำหน่ายเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ต้องรออัปเดตเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในส่วนนี้ครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย